ได้เวลาของงานศิลปะกับพี่อาร์มกันแล้วครับ หลาย ๆ วันที่ผ่านมาพี่อาร์มใช้กระดาษ100 ปอนด์กันไปค่อนข้างเปลืองทีเดียวครับ วันนี้ก็เลยแอบเห็นว่ามีชิ้นส่วนเหลืออยู่ 1 ชิ้นนี่ขนาดประมาณสัก 10 เซนติเมตรคูณกับ 23 24 เซนติเมตรนะครับ <laughs> กะคร่าวๆก็ได้ คืออย่างนี้ครับ เวลาที่เรามีกระดาษเหลือไว้เนี่ยแบบนี้นะครับ เราสามารถใช้สมองของเราทดสอบความคิดครับว่ากระดาษหนึ่งแผ่นเราสามารถทำให้กลายเป็นอะไรได้บ้าง เช่นพี่อาร์มบอกว่าถ้ามองกระดาษแผ่นนี้ตัดออกมาให้กลายเป็นม้าหนึ่งตัว ทำได้ไหมครับ ถ้าทำได้มาลุยกันเลย ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องดูก่อนว่าถ้าม้าของเราเนี่ยเกิดขึ้นมา ถ้าเราจะไปวาดม้าแนวนี้ คอมันก็สูงเกินไปครับ ดูน่ากลัวทีเดียว เอ๊ะเราจะทำยังไงดีเอ่ยเอาเป็นว่าลองมาดูครับ ค่อยๆวาดกันเลย สมมุติว่าตรงนี้เนี่ยพี่อาร์มมองเป็นส่วนของตัวกับขานะครับพี่อาร์มก็จะวาดตัวขึ้นมาก่อนครับ ปั๊บแล้วก็ตามด้วยขานะครับ เอาละนี่มีขาแบบนี้ได้เป็นแบบนี้นะครับ ได้ส่วนขาหน้าแล้วก็ขาหลังแล้ว จากนั้นขั้นตอนต่อมาครับ ส่วนที่เหลือเอ๊ะจะเป็นอะไรต่อดีนะพี่อาร์มก็ลองเติมครับ สมมุติว่าเราจะวาดส่วนหัวของเจ้าม้านะครับ เราก็ต้องวาดกันดูครับ สูงขึ้นมานะครับ ไม่มากเท่าไหร่ครับ แล้วก็มี ได้หัวเจ้าม้าแล้วนะครับ จากนั้นส่วนที่เหลือแล้วครับทำอะไรได้บ้างเอ่ย ส่วนนี้พี่อาร์มมองว่าเดี๋ยวเรามาทำเป็นอานม้านะครับ ก็น่าจะสวยดีครับ ขาดส่วนของแผงคอ แผงคอนี้เอาให้ใหญ่ ๆ เลยครับน้องๆครับ นี่ส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ตัดเข้าไปแบบนี้นะฮะ ตามด้วยส่วนของ หางครับ จะเป็นยังไงดีนะประมาณนี้ก็แล้วกันครับ โค้งมา แล้วก็ตามด้วยหางนะครับ ครบแล้วนะครับ เราก็จะมาตัดออกมาครับ จากนั้นเราก็นำทั้งหมดมาประกบเข้าด้วยกันครับน้องๆมาลองดูกันเลยนะครับ พี่แอมก็จะทากาวลงไปนะครับ เช่นส่วนนี้เราก็ต่อกับส่วนนี้ ได้เป็นส่วนตัวกับหัวนะครับ ตามด้วยส่วนแผงคอ จากนั้นส่วนของอานนะครับ พี่แอมก็จะแปะลงไปตรงส่วนนี้ ซึ่งเราก็สามารถระบายสีเพิ่มเติมลงไปได้นะครับ จากนั้นก็ส่วนหางครับเราก็ทากาว แล้วก็สามารถแปะเข้าไปได้นะครับ ได้เป็นแบบนี้ จากนั้นขั้นตอนต่อมาครับพี่อาร์มก็จะเติมส่วนของตานะครับ แล้วจากนั้นนะครับเราก็สามารถตกแต่งได้ตามที่เราต้องการครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับกับเจ้าม้าสีขาวแล้วก็มาจากกระดาษแผ่นเล็กๆ1แผ่นเท่านั้นเองครับ น้องๆครับนอกจากม้าแล้วครับน้องๆก็สามารถนำไปฝึกแล้วก็ลองคิดสร้างสรรค์กันได้นะครับจะเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่เราครับบางทีแค่มีกระดาษมา1แผ่นก็อย่าไปมองว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเดียวนะครับเราสามารถตัดต่อเติมแต่งบิดขยายม้วนพับได้มากมายมหาศาลทีเดียวครับได้เวลาไปสนุกกันต่อกับการ์ตูนเรื่องต่อไป